คลิปนี้เราจะมารีวิวขาจับจอแนวตั้งนะครับที่ไว้สำหรับวางจอด้านบนกับด้านล่างนะเหมาะสำหรับคนที่โต๊ะมีพื้นที่จำกัด และอยากได้ขาจับจอในราคาที่ไม่แพงมากนะครับซึ่งเจ้าตัวขาจับจอนี้เองเนี่ยไอ้มีบอลได้มาจาก Shopee นะครับในราคาแค่ 800 บาทเท่านั้นนะแถมตัวรีวิวของเขาเนี่ยก็ได้ 5 ดาวเต็มไม่มีหักด้วยมีกันว่าใช้งานจริงเนี่ยมันจะ work มันจะดีหรือเปล่ามาดูกันครับคอมคร้าบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สำหรับขาจับจอตัวนี้นะครับบอกเลยว่าไอ้นินบอลเนี่ยซื้อมาใช้งานเองนะครับอันนี้คือของเนี่ยเพิ่งมาส่งเลยนะครับดูสภาพกล่องของเขาก็ดูแบบกล่องบ้านๆนะครับก็คือดูเลยว่าเป็นกล่องที่แบบส่งมาจากจีนแน่นอนนะครับซึ่งเจ้าตัวกล่องเนี่ยมันมีรูตรงนี้นะไม่รู้ว่าไปกระแทกอะไรมานะครับหรือว่าขนส่งอาจจะเอานิ้วแบบไปจิ้มแรงๆก็เลยเป็นรูแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ไม่เป็นไรนะเราสนใจของในกล่องมากกว่านะครับมาดูว่าของในกล่องเนี่ยอุปกรณ์ของเขาจะมีอะไรบ้างนะ ภายในกล่องนะครับก็จะมีคู่มือยับยับมาให้1แผ่นนะครับผมแล้วก็ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวขาจอนะครับวัสดุเนี่ยโอ้เป็นเหล็กด้วยนะอย่างดีเลยนะครับขอเก็บไปก่อน ปึ๊บมีขาจับจอให้2อันนะครับ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์ต่างๆนี่เป็นอะไรเอ่ย อันนี้ตัวเป็นที่ยึดกับตัวจอนะผมเป็นเมาส์นะครับซึ่งอันนี้แอบแปลกใจเหมือนกันนะเขาใส่ถุงมาให้อันเดียวนะครับส่วนอันนี้เนี่ยไม่ได้ใส่ถุงมาให้นะต่อมานะครับอันนี้น่าจะเป็นตัวยึดนะครับสำหรับขาจอ2อันแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเมาส์เสริมสำหรับใครที่แบบเจาะรูที่โต๊ะนะครับจะเป็นแหวนประกบกันแบบนี้นะครับอันนี้อยู่ด้านบนก็อันนี้อยู่ด้านล่างไว้ยึดติดกับโต๊ะนะครับอันนี้สำหรับใครที่เจาะโต๊ะนะอันนี้ไม่ได้ใช้ก็ขอเก็บไปก่อน แล้วก็2ถุงนี้นะผมจะเป็นน็อตกับแหวนนะผมที่เขาให้มานะมี2ชุดแบบนี้นะครับอุปกรณ์คร่าวๆก็ตามนี้เลยหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาประกอบขาจับจอกันนะครับผมวัสดุเนี่ยคือเป็นเหล็กอย่างดีเลยนะอันนี้คือส่วนตัวรู้สึกว่างานของเขาเนี่ยใช้ได้นะครับ ดูแข็งแรงทนทานดีนะครับแต่ตัวพวกวัสดุพวกการเก็บรายละเอียดอะไรต่างๆของเขาเนี่ยอาจจะดูแบบไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะผมอาจจะมีแบบรอยขูดขีดบ้างนะมันดูแบบงานไม่ได้เนี้ยบขนาดนั้นนะครับก็ตามราคานะครับผมดูสติ๊กเกอร์เขาก็แอบมีฉีกขาดด้วยนะ Made in China ประมาณนี้นะครับเนี่ยมันแอบมีรอยรูรูเลออะไรอย่างนี้ด้วยนะครับแต่ก็ถ้าใครที่แบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องความสวยงามเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะวัสดุทุกชิ้นนะครับผมก็คือเป็นเหล็กเป็นโลหะทั้งหมดเลยนะครับนี่คือดูแบบแข็งแรงมากๆเลยนะวิธีการประกอบของเขานะครับผมก็เริ่มจากเอาชิ้นนี้นะครับให้ดูกันก่อนนะตัวที่เป็นขาจับกับโต๊ะนะครับมันสามารถปรับได้ทั้งหมด2ระดับด้วยกันนะครับอันนี้คือค่าเดิมๆที่ให้มาจากโรงงานนะครับส่วนใครที่แบบขอบโต๊ะไม่ได้หนามากนะครับประมาณ10มิลถึง58มิลนะครับก็ยึดน็อตตามนี้เลยนะผมด้านบนกับตรงกลางแบบนี้นะหรือว่าถ้าใครที่แบบขอบโต๊ะหนาๆใหญ่ๆนี้เนี่ยก็ยึดน็อตตรงกลางกับน็อตด้านล่างตัวนี้แทนก็ได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งจากคู่มือของเขาเนี่ยได้ขอบโต๊ะหนาสูงสุดถึง85มิลเลยทีเดียวนะ ต่อมานะครับหลังจากที่เรายึดน็อตตรงขาจับเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เอาตัวขาตั้งอันนี้นะครับมายึดติดกับขาจับแบบนี้นะผมโดยเอารูตรงขาตั้งนะผมไปติดกับตัวขาจับอันนี้นะครับก็จะมีน็อตมาให้3ตัวด้วยกันนะเนี่ยมันจะประกบกันแบบนี้นะครับแล้วก็เอาน็อตยึดด้านล่างแทนเนี่ยผมก็คือใส่น็อตครบ3ตัวแล้วนะก็ใช้ตัวหกเหลี่ยมนะครับที่เขาให้มาเนี่ยขันให้แน่นเลยนะครับผมเมื่อขันตัวขาตั้งกับขาจับติดแน่นกันเรียบร้อยแล้วผมก็ใส่ตัวที่เก็บสายไฟตรงนี้ลงไปต่อเลยนะหน้าตาจะประมาณนี้ นะผมมันสามารถ adjust ปรับเลื่อนขึ้นลงได้นะสำหรับตัวที่เก็บสายไฟต่อมาก็เอาเมาส์ตัวที่ยึดกับขาจอนะครับผมกางออกมาแบบนี้นะครับเอาตัวที่มีรูน็อตนี้เนี่ยไว้อยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ใส่ตัวรองขาจับจอเนี่ย ไว้ด้านในด้วยนะผมเสร็จแล้วมันจะทรงประมาณนี้นะเดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับ นี่มันจะประมาณนี้นะครับผมใส่เรียบร้อยแล้วนะก็ทำการสวมลงเข้าไปกับตัวขาจับจอนี้ได้เลย เมื่อสวมเสร็จแล้วผมก็ใช้ตัวประแจหกเหลี่ยมนะครับไขน็อตด้านหลังตรงนี้เพื่อยึดติดตัวเมาส์กับขาจับจอให้แน่นนั่นเองนะ ต่อมานะผมก็เอาตัวยึดขาทั้งสองเนี่ยสวมลงไปตรงขาตั้งแบบนี้นะผมแต่ต้องไขน็อตตรง4รูนี้ออกให้หมดก่อนนะใช้ประแจหกเหลี่ยมที่เขาให้มานะผมไขตัวน็อตออกให้หมดเลยโดยเมื่อไขน็อตออกหมดแล้วผมให้ทำการสวมตัวประกบนี้เข้าไปนะครับโดยให้ตัวประกบนี้เนี่ยอยู่ระหว่างกลางแบบนี้นะครับผมโดยทั้งสองเนี่ยเขาจะใช้น็อตยึดไว้นะครับอันนี้ก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือการที่เราใช้น็อตยึดกับตัวประกบแบบนี้นะครับมันทำให้ขาตั้งเป็นรอยนั่นเองนะซึ่งถ้าใครที่ไม่ได้แคร์เรื่องความสวยงามก็คงไม่เป็นไรนะครับผม แล้วก็ทำการสวมขาตั้งอันที่2เข้าไปนะครับผม ถัดมานะครับก็ repeat ขั้นตอนเดิมเลยนะครับก็คือใส่ตัวที่เก็บสายไฟนะครับแล้วก็ใส่เมาส์ยึดขาจอลงไปแบบเดิมนะครับอันนี้คือประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างหนักมากๆเลยนะเพราะว่าเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะครับยกเว้นตัวที่เก็บสายไฟที่เป็นพลาสติกนะทีนี้นะครับหลังจากที่เราประกอบตัวขาตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาประกอบตัว VESA Mount กันต่อเลยนะครับซึ่งเจ้าตัว VESA Mount อันนี้เนี่ยจะรองรับทั้งขนาด 75 มิลและก็ 100 มิลนะผมจะเห็นได้ว่ามันมีทั้งหมด 2 รูด้วยกันนะแต่ละฝั่งนะครับรวมทั้งหมด 8 รูนั่นเองนะวิธีประกอบนะผมก็เอาตัวเมาส์ตัวนี้นะครับประกอบกับตัวของหน้าจอเราเลยแบบนี้นะครับแล้วก็วางให้มันตรงรูกับตัวหน้าจอของเรานะ ประมาณนี้นะครับก่อนที่เราจะใส่น็อตนะครับอย่าลืมใส่แหวนด้วยนะเพื่อให้มันยึดแน่นขึ้นแล้วก็จะได้แข็งแรงไม่โยกเยกนั่นเอง หลังจากที่เราประกอบตัว VESA Mount กับจอเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการใส่ตัวหน้าจอกับขาตั้งให้เรียบร้อยนะครับผมถ้าใครที่ใช้จอขนาดใหญ่เนี่ยแนะนำว่าควรมี 2 คนช่วยนะครับอันนี้คือใช้จอเสี่ยวมี่34 นิ้วนะเนี่ยดึงประกอบให้เข้ากับตัวเมาส์ตรงนี้นะผมต้องจับดีๆพอเข้าลงเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใช้ตัวน็อตนะครับผมยึดด้านบนตรงนี้ไว้เลย อันนี้ใช้มือหมุนเอานะครับผมไม่ต้องใช้ไขควงนะ ทีนี้นะผมถ้าเกิดเราใส่ตัวหน้าจอไปแล้วเนี่ยแล้วจอมันกดทิ่มลงแบบนี้นะครับเราสามารถปรับ adjust ให้จอเนี่ยมันหงายขึ้นแล้วก็ล็อกได้นะผมโดยการหมุนตรงนี้นะผมใช้หกเหลี่ยมที่เขาให้มาเนี่ยไขตรงนี้ได้เลยนะ ไขให้แน่น อยู่ที่ความแน่นแล้วแต่เราจะเอาแน่นขนาดไหนเมื่อเราหมุนแน่นนะผมตัวหน้าจอเนี่ยก็จะไม่ทิ่มลงแล้วนะ
เกิดอะไรขึ้นนะพี่
โต๊ะไปแล้วครับผมใส่ขาจับจอ
เออทำไมขาจับจอหายไปไหนอะ
อย่าไปซื้อโต๊ะอีเกียมาใส่ขาจับจอนะครับข้างในมันกรวงเนี่ยบุบลงไปเลยไม้ไม่แท้ อยากจะร้องไห้ครับอยู่ดีก็เสียโต๊ะไปหนึ่งตัวแบบ ไม่น่าเลยหลังจากที่โต๊ะมันแตกไปนะครับอันนี้แอนิบอลเนี่ยก็เปลี่ยนที่ยึดแล้วก็เสริมตัวไม้อัดเพื่อเพิ่มความแข็งแรงเข้าไปด้วยนะผมจะได้รับน้ำหนักได้ดีขึ้นนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยที่ทดสอบก็คือใช้ตัวหน้าจอ 34 นิ้วกับ 27 นิ้วนะครับซึ่งตามสเปคของเขาจริงๆเนี่ยรองรับแค่ 32 นิ้วเท่านั้นนะครับแต่ตะกี้แอนิบอลคือฝืนไปนั่นแหละบวกกับโต๊ะเนี่ยมันไม่ค่อยแข็งแรงด้วยนะครับถ้าใครที่จะมาใส่ขาจับจอแบบ 2 จอแบบนี้เนี่ยให้ดูเรื่องโต๊ะดีๆด้วยผมว่ามันรองรับน้ำหนักไหวหรือเปล่านะไม่งั้นก็จะแตกเหมือนโต๊ะของแอดมินบอลนั่นเองถ้าให้แนะนำจริงๆนะครับถ้าซื้อขาจับจอตัวนี้เนี่ยมาต่อ 2 จอแนวตั้งแบบนี้นะครับควรเลือกไซส์ขนาดจอไม่เกิน 27 นิ้วจะดีที่สุดนะครับอันนี้คือเอาไปต่อ 27 กับ 24 นะอันนี้คือแบบพอดีเป๊ะเลยนะครับซึ่งเจ้าตัวขาจับจออันนี้นะผมมันก็มีข้อสังเกตอยู่เหมือนกันนะครับก็คือตัวที่หนีบของเขาด้านล่างตรงแกนตรงนี้เนี่ยหน้ากว้างของเขาเนี่ยมันค่อนข้างแคบนะครับทำให้มันมีตัวพื้นที่หนีบกับโต๊ะเนี่ยค่อนข้างน้อยนะผมทำให้มันมีอาการโยกเยกบ้างนะครับเมื่อเราแบบต่อหลายจอที่มันน้ำหนักเยอะๆนะเนี่ยลองเทียบกันให้ดูชัดๆนะครับกับขาจับจออีกอันที่ไอ้บอลมีอยู่นะอันนี้คือจะเป็นสำหรับต่อจอเดียวนะไม่ได้ต่อ 2 จอนะครับตรงฐานของเขาเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวฐานของเขาเนี่ยมันใหญ่แล้วก็หนากว่าตัว MV2 ค่อนข้างเยอะเลยนะครับรวมถึงข้อสังเกตอย่างหนึ่งของตัวขาจับจอ MV2 นี้เนี่ยเวลาเราจะ adjust หรือว่าปรับอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องใช้ประแจหกเหลี่ยมในการปรับเท่านั้นเลยนะมันไม่สามารถใช้มือมาหมุนหรือว่าขยับอะไรได้เลยสรุปนะครับผมสำหรับเจ้าตัวขาจับจอ BWiser MV2 ตัวนี้นะครับในเรื่องของความแข็งแรงเนี่ยคือมันแข็งแรงดีอยู่แล้วนะแต่ก่อนที่เพื่อนๆจะเลือกซื้อมาใช้นะครับอย่าลืมสำรวจตัวหน้าจอที่เพื่อนๆใช้ด้วยนะว่ามีขนาดกี่นิ้วน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ รวมถึงโต๊ะของเพื่อนๆด้วยนะว่ามันแข็งแรงดีหรือเปล่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆเอามาใช้เนี่ยโต๊ะอาจจะแหกเหมือนของแอดมินบอลแบบนี้ก็ได้นะถ้าเอาตามสเปคของเขานะครับก็คือรองรับหน้าจอเนี่ยได้ไม่เกินขนาด32นิ้วนะครับแต่ให้แนะนำจริงๆเนี่ยก็คือไม่ควรเกิน27นิ้วจะดีกว่านะครับก็คือเป็น27 27 2จอหรือ27 24แบบนี้ก็ได้นะน้ำหนักต้องไม่เกิน8กิโลนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวขาจับจอแนวตั้งแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เองแอดมินบอลก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายลืมฝากกดไลค์กดแชร์ไปช่องคอมคร้าบกันด้วยนะครับ